เออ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 
ใครชนะคะ
เจ๊แปรค่ะ
มาจ้ะหาเลข
เอา
เลขก่อนจ้ะ
หาเลขก่อน
ว่าได้สี่
สี่จ้ะ
ได้สี่
มาได้แม่
อู้
โอ้
ยังไม่เข้าจ้ะเอาให้ได้เอาให้ลงใครทำลงถึงจะได้นะ
วัดเสียแต่ต้องเรียนมาดิคน ต้องเรียนได้คักคัก
ห้า
โอ้ห้า
ปาด
สองสาม
มาจ้ะ
หนึ่ง สอง สาม
เอา
สี่
โอ้
ห้า
ยบ่ได้จากลูก
มัน
ยากอยู่นะยายแปรค่ะ
มันเจ้าเล่งบ่เดี๋ยวนี้
บ่เลขปานใด
บ่ <laughs> อุ้ย
เท่าไหร่คะ
หนึ่งพะนะ
หนึ่งจ้า
อุ้ยมาหมันกันหรอ
แรงๆเลยจ้า
อุ้ยห้าลูกโจโลอยู่หัน จะมาหา
อีกแล้ว
ห้าอีกแล้ว
โอ้ยหาก็ยังเงือทอคุณสัญญนบ่แม่นคือคุณเด้
ลมไม่มีแล้วหนึ่ง
แรง
สอง
แรงแรง
โอ้
สาม
ย เท่าไหร่แล้วเธอ
สาม
สี่
สี่พูดอ่ะ ห้า
เฮ้ยบ่ได้จากลูกหาลูกข่อยก็บ่เข้าดอกเธอบ่ต้องสนใจ
แม่นแล้ว
จะไปสนใจเลย
ย้อนแต่พุทธพื้บะเล่งเนาะสองค่ะ
สองค่ะ
เฮ้ยหาลูกเพิ่นน่ะฮอดบ่เข้าจากลูก
หนึ่ง
สอง
โอ้ยข่อยกับบ่เขา
สิบข้อสองเลยนะ
ขันเขาสองลงสองนั่น
สองจ้า
สองจ้า
ไอ้แท่งสองผู้ได้น่ะเขาลงหู้นั่น
เธอฉันสิ
ใจเย็น
บ่
หนึ่งโอ้ย
ย
เสียว
โอ้
สองเออเอาว่างันเจ้าได้เท่าไหร่
ยบ่เข้า สอง
เบิ่งกันนะ
ห้าบ่โอ้สาม
สามค่ะ
สามค่ะ
ปัญหาคือลมเด้อค่ะ
หนึ่ง สอง
โอ้ย
สี่สี่
โอ้ สี่ค่ะ
หนึ่งสอง
กันแทงลูกนั่นลง
ว้ยขันเข่าลูกนี่คือสิดีแท้เนาะสองแล้ว
สอง สามว้าว
สาม เข้าแม่เข้าแม่ว้าว ได้แล้วได้แล้วได้ลูกหนึ่ง
มาจิ้มก่อน จิ้มเลย
กิบเลยน้องนี่ตึงเอาไป
โอเค ลูกสุดท้ายของยายเลี่ยนไหม
อีก ว้ยบ่เข่าทำอุ้ยเสียดาย
โอ้คันไหลลงสองกันเนาะ
อืมจังเลย
บันเทิงเลยสองค่ะ
ค่ะ
โอ้ย ไม่มัม
ลูกสองอีกแล้ว
มา
สองค่ะ
สองกับมีความหมายได้เลขสองนี่เศร้าล้มแล้วว้าย
ว้า ตึงตึงอ่ะตึงตึงเออเออเอออุ้ยบ่เข้า
อย่าแตะค่ะ
ฟาดเราคือแม่นเหรอวะ
อืม
แน่นอนแท้ โอ้ยหนึ่งนี่เอานี้แน่เถอะ หนึ่งค่ะ
บ่มีไผอยากได้หนึ่งหรอก เออหนึ่งก็มีความหมายเด้กันได้เด้อ
พูดอ่ะ แต่แต่หาเขาก็บ่ได้อยู่
อันก็ได้สองค่ะ
สองจ้า
หนึ่ง โอ้ยคือบ่เข้าให้แน่วะ
สี่ค่ะ
สี่โอเคมา
มีหวัง
สี่ที่เป็นหยังล่มมาแล้ว
โอ้เข้าแล้วโอ้ยลงลง
กลับขึ้นเลย
สอง
สาม
สาม
สาม สี่
ไม่ให้แต่ท่องเรียนหนละ
สาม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 
สามค่ะ มันต้องนุ่มๆนะคะถ้ามันมัน
ค่ะ
แรงมันเด้ง
อืม อุ้
โอเคมายายแป้
ย
สิบ่ได้น้ำเพิ่นจักดอกแน่บ่ สามค่ะ
จ้ะ
โอ้ย
เรียนจ้ะ
ตรำสี่บ่เหลีย
สี่ค่ะ
เบิดพอดีค่ะว่า คันพ่อต้องเรียนโยนย่ำใดเราบ่ล่มบ่ได้ล่มหาว่าแต่ข่อยโยนล่มโลด
โอ้ ยเจ้าขึ้นมาหยัง เขาบ่เป็นเขาบ่เป็น
วันนี้ยายเลี่ยนแต่งหน้าสวยมากเลยค่ะ
หน้าเด็กไหม
เด้ง
สี่
หน้าเด็ก
อยู่ค่ะ
ค่ะสี่
เด้งค่ะ
เด็กดึง เขา เขา
โอ้
เราลองโยนแบบนี้ดูไหมคะ
หา
โยนได้นะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะมา หนึ่งก็มีความหมาย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอ้ยถ้าเล่าเข่านี่เราก็สิตำกันลงอยู่
เปิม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 ห้าค่ะ
ห้าจ้า
ห้าสิเป็นยังล่มพึมพึมอยู่
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ มีสิทธิ์
บ่ใครแม่นปานนั้นนะ
ปุ๊บ
โอ้ยบ่บ่ได้กินดอกท้องเรียน
สามค่ะ
ย้อนเด้งสิเข่าบ่นอ
แล้วแต่นะ ทำได้
อืม
ท้องเรียนย้อนเด้งจะว่าสิเข่าบ่สองิ
ว
สาม
วิหนอ
ลองเบิ่งกันนะ
เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดโลดคนขอตะเข่า
โอ้ขนาดบ่เด้งแล้วยังบ่เข่าห้าค่ะ
ห้าค่ะ
เอาให้เข้านะ
กินยากแท้
ห้าลูกเลย
ถ้านุ่มๆอาจจะเข้านะคะ
หนึ่ง สอง
โอ้
เฮ้ยเข้าเข้าเข้าแล้วเห็นบ่เข้าแล้วอีหลี
ได้ค่ะยายแปรจิ้มก่อน
เออ
ค่อยไปเท่าไหร่แล้วสอง
เออ สามลูกนี่
สี่
สี่
ห้า ตึง
สองค่ะ
สองกับมีความหมาย
ขั้นเข่านี่ได้ดิ
ก็ได้แล้วคันเขา ว้าว
ได้อีหลีเขาอีหลีตึงตึงหนึ่งตึง
คือของแท้แท้ สองค่ะ
ลงอ้าได้อีหลีอ้าได้อีหลี หนึ่งค่ะ
หนึ่งกับมีความหมาย นั่นนั่นนั่น
โอ้ยบ่มีความหมายคือเราบ่เข้านี่ล่ะค่ะ
สี่ค่ะ
โอ้ได้สี่อยู่
สอง
โอ้เขาอีหลีเขาอีหลีอ่าอายสองเข้าแล้วเฮ้ย
สองแล้ว
สาม
เขาอีหลีเขาอีหลี เขาอีหลี
ลูกสุดท้ายของยายแปร
เขาอีหลี
อะไรก็เกิดขึ้นได้
หนึ่ง โอ้ยบ่เขาอีหลี
สี่ค่ะ
สี่โอ้สี่เจ้ามีความหมาย มีความหมายอีหลี
สี่กับบ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรง เอาเกี่ยวกันอยู่ติ
มีความหมายมีความหมาย คันมันเข่ามันมีความหมายรวดฮะเข่าอีหลีโอ้ยลงอีหลีลงอี โอ้ย เล่นขึ้นมาได้จังไดวะงึดเลยวะงึดเลย
หนึ่งครั้งแล้ว สอง
เอาแม่
อืม
สาม
เอาแม่เอาสิ
เอาสิเอาส
ว้าว
ิ
ยายเลื่อนมีโอกาสเอาสิ
สองจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะไม่เห็น หาเลขลงหน่อยค่ะโอเค
สองค่ะ โอ้ยมันเป็นยังไงเนาะ โอ้ยบ่คือบ่คือดอกเป็นเสีย บ่เข้า
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
ปาดมีหวังเธอเสียแท้เลยเสียแท้แล้ว กินเรียบเลยเธอ
หนึ่ง
โอ้ยเขาอีหลีเขาอีหลีเขาอีหลี เขาอีหลี เขาแท้เขาแท้ อันฟอลออยู่
สอง
ออกสองลงแท้ ได้ เขาอีหลีเขาอีหลี
สาม สี่
ว้ายหา เอาแม่เอาแม่ หนึ่ง
อย่าสั่นอย่าสั่น
เยี่ยมปี
สอง
โอ้ยอาจารย์
โอ้ยเงินไหล
โอ้ยมันสิได้บ่ยากเด้อมันสิได้บ่ยาก
โอ้ เงือดไหล
ต้องขอบคุณคุณแปรที่ทำให้ฉันได้
มา
ยายเรียนครั้งที่หนึ่งมาเลยจ้า
ปั๊ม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 มามามาพันมาเล่น
ได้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  ได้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 มันมันมันมาพันมาพันมามาพันมา
พันพันพัน พันพันพัน เลื่อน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 พั
เยียบ
น
ได้อีหลี ได้อีหลีตึงตึง
ปาด มัน
ยายแปรครั้งเดียวจอดเอาให้ได้ค่ะ
ตึงตึงตึง
เราคือแห้งคักแห้งแน่แถมมือนี่
ตึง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 
ต่างต่างตาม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 เอายังเรียนเอาแต่ว่าชีวิตข่อยบ่มุมยี่สิบกับห้าสิบหรอกเหลียวเบิ่งอยู่นี่
ตึงตึง ห้าร้อย ห้าร้อย มาห้า
ห้าสิบบาทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาทค่ะ
ใครอยู่
ยายเรียนอ่ะเหลือห้าร้อยเอาให้ได้นะ
เอาได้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 
ปั๊มแต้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 มมาห้ามาไม่มาห้ามาไม่มา
พันไม่ได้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 
คอยว่าคันได้แบ่งพันแล้วแบ่งหาร้อยคือสิได้ยากแท้น้องเรียนเลยจอดแม่
จอดที่หลี
บ่แม่นคอยบอกแล้ว
ว้า ได้ยี่สิบบาทอยู่ ห้าร้อยอ่าพันยี่สิบตึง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 